สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับในการหาประจุต่อมวลนะครับ ของอนุภาครังสีแคโทดนะครับ หรือหา Q ต่อ M ของอนุภาครังสีแคโทดคืออิเล็กตรอนนะครับ โดยวิธีการของทอมสันนะครับพบว่าเมื่อใช้สนามแม่เหล็กที่มีความเข้ม B นะครับ รังสีแคโทดจะเบนเป็นเส้นทางโค้งก็คือ ในที่นี้เนี่ย สมมุติว่าเขาให้สนามแม่เหล็กนะครับพุ่งเข้าหา จอตอนนี้นะครับแล้วก็มีรังสีแคโทดคืออิเล็กตรอนนะครับวิ่งเข้ามามันก็จะโค้งเป็นรูปส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับ แรงที่ทำให้มันเป็น เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ก็คือแรงแม่เหล็กนะครับ FB นะครับ โดยที่ ต่อมานะครับเขาก็เพิ่ม สนามไฟฟ้านะครับเข้าไปนะครับ อย่างเช่นให้ประจุบวกอยู่แผ่นบนนะครับประจุลบอยู่แผ่นล่างนะครับ มันก็จะทำให้เกิดแรงนะครับไฟฟ้าขึ้นมานะครับ อิเล็กตรอน Fe ขึ้นมา ต้านกับ แรงแม่เหล็กนะครับที่จะทำให้เป็นวงกลมนะครับ ทำให้อิเล็กตรอนนะครับเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ มันมีอยู่2กรณีนะครับตอนนี้ถ้านักเรียนเห็นโจทย์แบบนี้ คือนักเรียนอย่าเพิ่ง ท้อแท้นะครับเพราะว่า โจทย์แบบนี้คือมันจะง่ายกว่าการที่ เราไปแทนค่านะครับเป็นตัวเลขนะครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนดูนะครับว่า รูปซ้ายมือนะครับ แรงแม่เหล็กนะครับทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะครับก็คือ FB เท่ากับ FC นะครับ หรือใครจะเขียนนะครับ FC เท่ากับ FB ก็ได้นะครับ FC เท่ากับ FB นะครับคือแรงสู่ศูนย์กลางก็คือ เป็นแรง แม่เหล็กนั่นเองนะครับ FC นะครับ mv กำลังสองส่วน r FB ก็คือ QVB นะครับอันนี้เรียน ต้องจำนะครับส่วน V เนี่ยมันซ้ำกันเราก็ตัดไปหนึ่งตัวนะครับ โจทย์บอกว่าให้หา Q ต่อ M ก็คือเราย้าย M มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราย้าย B ไปหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับข้างบนก็จะเหลือ V ส่วน RB นะครับ จริงๆเราควรจะตอบแบบนี้เลยแต่ว่าโจทย์เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันไม่มีตัวความเร็วเลยนะครับ V ตัวข้างบนเนี่ยมันเป็นความต่างศักย์นะครับเป็น V ใหญ่นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาพึ่งอาศัย หลักการ ในรูปที่2ก็คือ มันเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับคือแรงขึ้นก็เท่ากับแรงลงนะครับแรงไฟฟ้าเท่ากับแรงแม่เหล็กทำให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ โอเคนะครับอันแรกนี่เป็นวงกลม FC เท่ากับ FB นะครับส่วนอันขวามือนะแรงไฟฟ้าเท่ากับแรงแม่เหล็กนะครับ FE เท่ากับ FB นะครับ FE เท่ากับ QE อันนี้ก็ QVB เหมือนเดิม ตัดไปได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราต้องกำจัดตัว V ออกไปนะครับ โดยเราต้องเขียน V เท่ากับเอา B ไปหาร ส่วน E นะครับ E คือสนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะเท่ากับความต่างศักย์นะครับของ2แผ่นนี้ หารด้วยระยะทาง d นะครับ ความต่างศักย์ที่ใส่เข้าไปนะครับ E เท่ากับ V ส่วน d นะครับ อันนี้นักเรียนต้องทราบนะว่า E เท่ากับ V ส่วน d นะครับ ศักย์ไฟฟ้าหารระยะห่างนะครับก็ V ส่วน dB อย่างนี้เลย คือ d มันสามารถมารวมกับ b ข้างล่างได้นะครับ เราได้ความเร็วในรูปของ ศักย์ไฟฟ้าแล้วทีนี้เราก็มาแทนตรงนี้นะครับ ให้ v มันหายไปคือแทนด้วย v ส่วน dB นะครับแทนด้วย v ใหญ่ส่วน dB แล้วก็ RB ใช่ไหมครับ เราได้ประจุต่อมวลละ B มันซ้ำกันก็ยกกำลังสองไปเลยนะครับ Q ต่อ M นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ V ส่วน dB กำลังสอง R ตอบข้อ2นะครับ หลักการในข้อนี้นะครับก็คือตอนแรกเราก็ต้อง ตามโจทย์บอกนะครับวิ่งเป็นทางโค้งนี่ส่วนหนึ่งของวงกลมก็เป็นวงกลมก็ FC นะครับ เท่ากับ FB นะครับแต่เราต้องจำได้นะว่า FC คือ MV กำลังสองส่วน R ส่วน FB ก็คือ QVB นะครับแล้วก็หาทำในรูป Q ต่อ M มาให้ได้นะครับ ส่วนอีกอันก็เป็น FE เท่ากับ FB นะครับเพราะว่ามันวิ่งเป็นเส้นตรงมันมีแรงไฟฟ้าขึ้นไปนะครับ FE เท่ากับ FB นะครับ FB นักเรียนจำได้ละส่วน FE ก็คือ QE นะครับ แล้ว E คือสนามไฟฟ้าคือ V ส่วน D นะครับ V ส่วน D คือระยะห่างนะครับ ระหว่างแผ่นนะครับ ทีนี้ก็แทนไปแล้วก็เอา V ที่ได้เนี่ยกลับมาแทนนะครับ ก็จะได้นะครับ หลักๆก็ FC เท่ากับ FB แล้วก็ FE เท่ากับ FB นะครับถ้าเป็นเส้นตรงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ